เฮ้ยอากาศสดชื่นตั้งแต่ซื้อตู้อบสีมานี่โอ้โหกลิ่นสีไม่มีรบกวนหายใจได้เต็มปอดโอ้รู้สึกสดชื่น
สวัสดีครับ
<laughs> แง่ มาทำไมไม่ทราบตู้อบสีก็ซื้อมาใหม่กลิ่นสีก็ไม่ไปรบกวนชาวบ้านชาวบ้านไม่มีร้องเรียนแล้วคุณจะมาเพื่อ
อันนั้นเข้าใจครับว่าไม่มีกลิ่นสีแล้วสักนิดนึงก็ไม่มี
รู้ไง
ครับ
อ้าวแล้วมาทำไม
คือผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
อ่า
พอคุณพี่เนี่ยซื้อตู้อบพ่นสีมาเสร็จปั๊บ
ใช่
รถมันก็เสร็จไวขึ้น
ถูกต้อง
พอรถพ่นสีเสร็จไวขึ้นคนอื่นเขาเอารถมาทำที่อู่พี่มากขึ้น
อ้าวดีกับผม
พอรถเอามาทำที่อู่สีมากขึ้น
ครับ
ดีไหมครับ
ดีฮะ
แต่มันมีปัญหาครับ
ปัญหาอะไรกินก็ไม่รบกวนชาวบ้านปัญหาอะไรอยากรู้
นู่น
เฮ้ย มาขยับรถอู่มึงเลยดิขวางทางเข้าบ้านกูเนี่ย กูเข้าบ้านไม่ได้มึงเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมึง
<laughs> นั่นแหละครับคือเหตุผล
ครับ
พออู่ทำสีของคุณพี่เนี่ยมีรถมาทำสีเยอะรถมันก็ไปจอดขวางทางเข้าออกของชาวบ้านเขาทำให้ชาวบ้านเขาอะเข้าออกทางเข้าบ้านเขาลำบากนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เขามาร้องเรียนให้ผมมาปิดอู่คุณเนี่ย
ครับแล้วผมจะต้องทำไงครับ
ย้ายอู่ไปเปิดอู่ที่ใหม่ที่มีพื้นที่เยอะกว่าที่จอดรถจะได้มีเยอะ
ก็พูดดีคิดดีทำดีนะเนี่ยแต่ผมคงย้ายไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงอย่าเพิ่งรีบปิดนะครับ
ครับ <laughs> ครับผมต้องแก้วันนี้นะครับไม่แก้วันนี้วันนี้ผมปิดเลย
ครับผมถ้าเสร็จธุระแล้วกลับได้เลยครับ
<laughs> ยังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้าใช่คุณลูกค้าที่เพิ่งซื้อห้องพ่นสีไปใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าห้องพ่นสีเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
มี
คุณอาร์ม
ครับ
คุณเป็นถึงผู้จัดการ คุณปล่อยให้ของไม่มีคุณภาพหลุด คิว ซี ไปให้ลูกค้าเขาได้ยังไง ก่อนที่คุณจะส่งมอบสินค้า คุณไม่ตรวจเช็คเหรอ
สินค้าทุกรายการที่ผมจะส่งให้ลูกค้าผม คิว ซี ทุกชิ้นอย่างถูกต้องแล้วนะครับเฮีย
ก็นั่นสินะ สินค้าที่เราส่งไปทุกชิ้นเนี่ย ก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
ครับ
แต่ว่าคุณเป็นผู้จัดการ
ครับเฮีย
คุณต้องเคลียร์ปัญหานี้ให้จบ
ครับ
ถ้าเคลียร์ไม่จบผมจะเลื่อนตำแหน่งคุณจากผู้จัดการไปเป็นยามแทนไอ้หวัง
อย่างนี้เรียกเลื่อนตำแหน่งเหรอครับเฮีย
เออหมั่นไส้
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรกับห้องพ่นสีของเราครับเดี๋ยวผมจะส่งทีมงานไป service ให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
ปัญหาที่มีคือเจ้าหน้าที่จะมาปิดอู่ผมครับ
เอ่อคุณเจ้าหน้าที่ครับ
ครับ
คือผมอยากจะทราบเหลือเกินว่าในเมื่อลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะได้สั่งตู้อบพ่นสีของเราไปแล้วแล้วคุณจะไปสั่งปิดเขาทำไมล่ะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับ
คือคุณหน่อยเนี่ยได้ซื้อตู้อบพ่นสีจากบริษัท Extra Mactech ใช่ไหมครับ
ครับผม
พอซื้อไปพ่นสีลูกค้าเสร็จปั๊บรถพ่นสีมันก็พ่นสีเสร็จไวขึ้น
อืมก็ดี
พอพ่นสีเสร็จไวขึ้นเสร็จปั๊บ
อืม
ลูกค้าคันอื่นก็เอารถมาทำสีมากขึ้น
อ้าว
พอเอารถมาทำสีมากขึ้นเลยกลายเป็นว่า
มาทำสีเยอะครับรถมันก็ล้น
ครับ
ผมก็ไม่มีที่จอดรถผมก็เลยไปจอดข้างอู่ครับ
ครับ <laughs> พอไปจอดข้างอู่เสร็จปั๊บรถเขาก็ไปกีดขวางทางเข้าออกชุมชน
อืม
ทำให้ชุมชนเขาเข้าออกลำบากถ้าคุณไม่แก้ไขนะผมก็จะต้องมาปิดอู่คุณ
ที่คุณเจ้าหน้าที่พูดก็มีเหตุผลนะคะ ปิดไปเลยค่ะ
อ่า จะบ้าเหรอ
แต่จะปิดทำไมล่ะคะคุณลูกค้า บริษัท Extra Mactech ของเรานะคะ มีลิฟท์จอดรถหลายขนาดเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง เสาไปจนถึง สี่ เสา จอดได้ตั้งแต่ สอง คันจนถึง หก คันเลยค่ะคุณลูกค้า ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สี่แสนแปดหมื่น บาทเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดจริงๆครับมาที่ Extra Mactech เนี่ยโอ้ไม่ผิดหวังจริงๆงั้นผมเอาลิฟต์จอดรถหกคันเลยครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า
ขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ปิดแล้วนะอู
ไม่ปิดแล้วครับทีนี้สบายใจได้
กลับได้แล้ว
ครับครับผมเชิญครับ
ไม่กลับก่อนเลย
ครับ
มารถมารถคนละคัน
อ๋อครับครับ
กลับได้เลย
ครับครับครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ
<laughs> ให้มันอย่างนี้สิ
พี่เขามาบ่อยก็ดีเหมือนกัน
เลือกความคุ้มค่าเลือก Extra Mactech สิครับ